ต้องมีอะไรบ้างคะเวลาเราจะอยู่ด้วยกันอะ
ก็ต้องตื่นเช้าอาบน้ำ แปรงฟัน ต้องตื่นเช้า
ถ้าอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีอะคะเราต้องมีอะไรเป็นพื้นฐานบ้างอะ
เราก็ต้องตื่นเช้าไง ตื่นเช้า
ทำไม ไม่ได้เคยไหม
ตอนอนุบาลอะ
ออฟฟิศมหาสนุก ยิ้มทะลุจอ เสน่ห์ทะลุใจ หนุ่มกิมจิกับเจ๊โชจู กับเกมสุดฮานะครับสุดมันนั่นก็คือคำต้องห้ามนะครับ
ปกติเต้ชอบเอา iPad มาทำงานไหมคะ
แล้วแต่ แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน ปกติเอาอะไรมาทำงาน
ตัว สมอง แล้วพี่นัทอะเคยเอา iPad มาทำงานไหม แล้วพี่นัทอะเคยเอา iPad มาทำงาน เหรอ โอ้โห ค
มาเดี๋ยววิ ค่ะพี่ดิวคะถามหน่อยว่า
คะ ค่ะ
คนเราจะอยู่ด้วยกันต้องมีอะไรบ้างคะเวลาเราจะอยู่ด้วยกันอะ
ก็ต้องตื่นเช้าอาบน้ำ แปรงฟัน ต้องตื่นเช้า
ถ้าอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีอะคะเราต้องมีอะไรเป็นพื้นฐานบ้างอะ
เราก็ต้องตื่นเช้าไง ตื่นเช้า เคยตื่นเช้าไหมเราอะ
เออสายค่ะปกติ
ตื่นสายเหรอ พี่นัทเคยไหม ตื่นเช้าอะ
ตื่น
ตื่นไหม
ตื่น
เรารู้ได้ไงว่าเราตื่น
ก็ตื่นก็เลยตื่น
<laughs> แล้วเคยไม่ตื่นไหม
ตื่น
ก็ตื่นเหรอ
ตื่น
ตื่นทุกวันไหม
ทุกวัน
เคยไม่ตื่นไหม
ตื่น
<laughs> เอะอะตื่น
แล้วพี่ดิวคะเวลาเรามีความรักเรารู้สึกยังไงอะ
เรารู้สึก อิ่มอกอิ่มใจ
อืม
เออไม่ตาย
แล้วเวลาคิดถึงใครสักคนอะมันเกิดจากอะไรอะ
เราเกิดจากแสงยามเช้า แสงยามเช้ามันแยงตาเราก็เลยคิดถึงใครสักคน
แล้วเรารักเขาไหม
มากเลยเต็มหัวใจ
อืม
เคยไหม เคยมีแฟนไหม เราเคยมีแฟนไหม ตอนอนุบาลเรามีแฟนไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเหรออนุบาลเราก็มีแฟนแล้วเหรอ
จริงๆ
เหรอ
ใช่
แล้ววันวาเลนไทน์เป็นวันที่เขาทำอะไรกันบ้างอะ
ก็ตื่นเช้า แล้วก็
ตื่นเช้าทุกรอบเลยเนาะ
อ๋อ
เหมือนรู้แล้วแล้วก็แบบเอ้ยผิด
แล้ว อ่า
เออโอเคโอเค
คิวไปอีกหนึ่งฝั่งนี้
ตุย
อ่าสองคน
เหลือเราคนเดียว
ใช่
เอ้า
พี่นัท
ทำไม ไม่ได้เคยไหม
ตอนอนุบาลอะ ฉี่ราดกางเกง
อะไรอะ ฮะ
ฉี่ราดกางเกงเคยไหม
ไม่
เคยฉี่ราดที่นอนไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ใช่
แล้วตอนเราเคยตื่นเช้าไหม
ตื่นนะ ตื่น
ตื่นไหม ตื่นมาทำอะไร
กินข้าว
กินข้าวเหรอ
อืม
กินกับใคร
คนเดียว
คนเดียวเหรอ
ใช่
อืม
เพราะว่าโสดไงโสด
แฟนไปไหนแฟนไปไหนโสด บอกทางนู้นโสด
โสดค่ะ
เออขึ้นในนี้ด้านล่างด้วย
แล้วเราแบบ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เราอยู่ด้วยกันอ่ะเราต้องมีอะไร
อืม มีเพศสัมพันธ์ พี่นัทเคยไหม
โสดค่ะ
แต่ว่ามันมีแฟนตอนอนุบาล
เออ
อืม
จริงๆไงก็ไม่ได้มีอะไร
ชื่ออะไรตอนอนุบาลอ่ะ
จะไม่ได้แล้วว่า
จำไม่ได้แล้วเหรอ
เออมันนานแล้ว
อายุเยอะจำไม่ได้แล้ว
แกไง
แฟนเอิญหน้าเหมือนใคร แฟนเอิญหน้าเหมือน
ไม่ใช่โบสุนิตา
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วพี่นัทบอกว่าแฟนเอิญหน้าเหมือนใคร
ไม่เหมือนเขา อ๋อแฟนเอิญแฟนเอิญ
แฟนเอิญ
โบสุนิตา
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เราร้องเพลงของพี่โบได้ไหม
ไม่ได้อะจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วอะเรา
แล้วปกติเราร้องเพลงไหมในออฟฟิศอ่ะ
ร้องอะ
ใครฟังวะ
เธอนั่นแหละ
อ๋อ แต่นี่ไม่อยากฟัง
ทำไมอะ
เพราะว่า ฟังเยอะแหละ
ฟังเถอะ
อืม
ฟังเถอะ
เคยไหม เคยไหมร้องเพลงไหม อะไร
อืม
หัวเราะอะไร
ร้องทุกวัน
ร้องทุกวันเหรอ
ใช่ร้องทุกวัน
ตอนอาบน้ำร้องไหม
ร้อง
ร้องเหรอ
ร้อง
ร้องยังไง
ร้องตลอดแฮ่
ตอนหน้าหนาวแล้วเราโดนน้ำเย็นเราร้องไง
ร้องแฮ่
พี่นัทเคยไหม
เกลียดอ่ะ
ยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ทายทายทาย
เคย
<laughs>
เออ
เย้เอาพี่ดิว
รัก
อ่า
ของจริง โอเค
เย
อย่างเก่ง
้
เก่งเกินพี่ดิว
และแน่นอนครับความสนุกและฮาแบบนี้นะครับยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วค่อยติดตามกันใหม่ใน EP หน้า ว่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ มาให้ชมกันอีกนะครับสำหรับ EP นี้พวกเราชาวออฟฟิศมหาสนุกต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ